<laughs>
อืม เนี่ย เนี่ย
ปลูกอะไรแม่
ไม่ปลูกหรอกเอาดินใส่ขยะเอาผสมดินเอาดินผสม
อืม
ใส่ใส่ ต้นไม้ ดินด้วยใช่ไหม ไก่มันเขี่ยหมามันไง ยังมาไอ้ไก่เนาะพวกนี้ฮะไอ้สองเสือนี่ฮะ
เอาดินมาผสม
เอาดินผสม ผมเก็บอาหารลูก ผสมเก็บอาหารได้แล้วมันก็เป็นปุ๋ย
อ
อื
ื
ม
ม อ๋อ
เก็บอาหารมันเป็นปุ๋ย อืมแล้วก็งั้นค่อยคุกใส่มาอีก โอ้ยเจ็บ
อันนี้คือ พอมีอะไรมาใส่ก็คือใส่เพิ่มใช่ไหมแม่
ใช่เองเอาดินใส่เองไม่ทิ้งเก็บอาหารเป็นผักเป็นอะไรเก็บอาหารทุกอย่างทุกชนิดอย่ามาใส่ พอพนักเองก็เอาดินใส่ขี้งัวใส่
ใส่กลบแล้วมันจะเป็นยังไงแม่ มันก็จะเป็นกลายเป็นปุ๋ยเหมือนกัน
มันก็กลายเป็นปุ๋ยแล้วมันก็ แบบว่าเอาขี้งัวมาใส่ยา
ป๊าด คือเป็นเศษอาหารที่เราจากเอาถังเหลืองใช่ไหมแม่
ใช่ เศษอาหารที่เองกินเหลือเนี่ย เศษผักเศษอะไรไง
อืม ดีเนาะแม่เนาะตรงเนี้ยเนาะ
อืม ขี้งัวมาใส่ได้แล้วเดี๋ยวที่ไปเอามาใส่อีก
มีขี้วัวแล้วใช่ไหมจ๊ะ
นี่ขี้งัวไงคอก อืม ดินเป็นก้อนเนี่ยเอาดินมาเทเป็นก้อน อืม <laughs>